Okay. Yeah.
ที่บริเวณถนนอินทยงยศหน้าศาลากลางจังหวัดลำพูนหลังเก่า นายวรยุทธ์นวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธานในการเปิดงานประเพณีสลากย้อมเมืองลำพูนหนึ่งเดียวในโลก ประเพณีทานสลากพัดสลากย้อมเมืองลำพูนจัดขึ้นระหว่างวันที่ 4 ถึง 10 กันยายน 2565 ณ วัดพระธาตุหริภุญชัย วรมหาวิหาร ภายในงานนะครับ มีขบวนแห่ต้นสลากย้อม เป็นการแสดงออกถึงความร่วมมือของทุกภาคส่วน มีการแสดงฟ้อนรำและศิลปะพื้นบ้าน การแสดงแสงสีเสียงอย่างตระการตา ประกวดต้นสลากย้อมสูงไม่ต่ำกว่า 12 เมตร และไม่เกิน 15 เมตร ติความเชื่อในเรื่องศาสนาและความงดงามของการสร้างสลากย้อมที่เน้นความสวยงามประณีตบรรจง การใช้วัสดุท้องถิ่นมาเป็นองค์ประกอบ อนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีแบบล้านนาให้คงอยู่สืบไปนะครับ
Wow.